ภลิตวานะเมตังสเมตาภทันตา อวิคิตจิตาภลิตังพนันโต สักเคกาเมจโลเปคิลิสิขลตเตจันตลิเควิมาเน ทีเปละเทจะคาเมตลุวนาคาหเนเคหวะทุมหิเขตเต ภุมมาจายันตุเทวาชลทลวิสเมยขคันทพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวะลวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมพทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะ พุทธังชีวิตังยาวเนพานังสรณังคัจฉามิธัมมังชีวิตังยาวเนพานังสรณังคัจฉามิสังฆังชีวิตัง นังสรณังคัจฉามิทุติยามปิพุทธังชีวิตังยาวเนพานังสรณังคัจฉามิทุติยามปิธัมมังชีวิตัง สรณังคัจฉามิทุติยามปิสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยามปิพุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยามปิธัมมังชีวิตัง นังสรณังคัจฉามิตติยามปิสังฆังชีวิตังยาวเนพานังสรณังคัจฉา มิ โยจักขุมาโมหมลาปะกาโทสามังวะพุทโธสุขโตวิโมตโตมาลาสปาสาวินิโม ปาเปสิเขมังชนะตังวินัยยังพุทธังวะลันตังศิลสานามามิโลกัสสนาทันจะวินายกันจะตันเตชะสาเต ตุสัพพันตลายาจะวินาสเมตุธัมโมทะโชโยวิยตาสสะตุทัสเสสิโลกาสวิสุทธิมาคังนิยานิโก สทาเลสาตาวโหสันติกโลสุจินโนธัมมังวลันตังศิลสานามามิโมหะปัทธาลังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเต ทิโหตุสัพพันตลายาจะวินาสเมตุสัทธรรมเสนาสุขตานุโคโย
โลกัสสะปาโภปะกิเลส
สเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวะคาตธรรมังวิธิตังกะโลนติสังฆังวลันตาศิลสานามามิพุทธานุพุทธังสมาสีลทิถิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพ
พันตรายา
จะวินาสเมนโตนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมาสสวะคาตาเสวเตนิทนะโมมะ
หาสัง
คาสาปิวิสุทธสีลทิทิโนนะโมโอมาตยาลาทัสสะลตนะตยาสสาธุกังนะโมโอมกาติตัต
ตาสวะตุ ตยัสสปินะโม
กาลาปภาเวนะวิกาชันโตปัตถวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัตติโหตุสัพพทานะโมกาลาสเต
นะวิ
มิโหมิเตชวา ธรรมจักรครับ เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาปาลานสิยังวิหลติอิสิปตเนมิคทาเยตรัตระโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเว ภิกขเวอันตาปะภชิเตนะนะเสวิตัพพายโยจายัง
อาเมสุตา
มาสุขันลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปโทชนิโกอนาลิโยอนาถสันหิโตโยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโคทุโขอนาลิโยอนาถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภ
อันเต
อนุปคัมมมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกลณีญาณกลณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิ
อานา
ยสังวาตติกตมาจัสสะภิกขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกลณีญาณกลณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวาตติอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมาโค
เสยยติทัง
สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อะยังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเต พุทธาจากขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวาตติอิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชลา ขามลนามปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอาปิเย โคทุโคปิเยหิเวปโยโคทุโคยามปิชังนลภติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิลากสหคตาตรัตตรัตรัตตราภินันทิเนสยทิทังมตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโทอริยสัจจังโยตัสสาเยวตัณหายะอเสสวิลา จาโคปฏิเนสาโคโมติอนาลโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมาโคสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมา โพสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเว
ปุเพอนันโต
สุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวจา
อุทปา
ทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเว
ปุ
อนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชา
อุทปาทิอา
โลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเม
ภิกขเวปุเพ
อนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทัง
โตขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตา
พันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหินันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเต เมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา
อุทปาทิอา
โลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง
อุทปา
ทิปัญญาอุทปาทิเวชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกาตาพันติเมภิกขเว
โอเต
อนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกตันติเมภิกขเวปุเพ
อ
สุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวท ทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง ทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังโทขนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเต สุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังโทขนิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง ทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวกีวันจะเมภิกขเวอิเม สุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสากาลยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเท เกสมาละเกสพามะเกสสมณพรหมนิยาปัชฌายสเทวมโนสายอนุตตลังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจโตสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทัสสะ
ยถา
ภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาลเกสพามะเกสัสสมณพรหมนิยาปชายสเทวมนุสสายอนุตตลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนะเมธัสสนังอุทปาทิอกุปปาเมวิโมติอายมันติมาชาตินาทิธานิปุนัพภโวติอิธัมมโว
ภวาอาตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตัง
อภินันทวงอิมาสมินจะปนะเวยากลนาสมิงพันยมาเน อายาสมโตโกนทัญญาสวิลชังเวตมะลังธรรมจักขุงอุทปาทิยังเกียนจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวัตติเตจะภควตาธรรมจักเกภูมิมาเทวาสัทธมนุษย์
สาเวสุ
เอตัมภควตาภาลานัสยังอิสิปตเนเมกทาเยอนุตตลังธรรมจักกังปวัติตังอัปปติวัติยังสมณเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมนาวาเกนะทิวาโลกัสสเมนเต ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมมหาลาชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมมหาลาชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานัง
เทวานัง
สัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเเทวานังสัทธังสุตวานิมมานลติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานลตินังเทวานังสัทธังสุตวาปะละเนมิตวสวัตติเทวาสัท สาเวสุงปะละเนมิตวสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวาภัมมปะเลสัจชาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงภัมมปะเลสัจชานังเทวานังสัทธังสุตวาภัมมปะโลหิตา
เทวาสั
ธมนุสสาเวสุงภัมมปะโลหิตานังเทวานังสัทธังสุตวามหาภัมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงมหาภัมมานังเทวานังสัทธังสุตวาปะเลตาภาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปะเลตาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอัปปมานาภาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอัปปมานาภานัง
เทวานัง
สัทธังสุตวาอาภัสสลาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอาภัสสลานังเทวานังสัทธังสุตวาปะเลตสุภาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปะเลตสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาอัปปมาณสุภาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอัปปมาณสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาสุภกินนหกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงสุภกินนหกานังเทวานังสัทธังสุตวาเวหะพลาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเวหะ
พลานัง
เทวานังสัทธังสุตวาอวิห เทวาสัทธมนุสสาเวสุงอวิหานังเทวานังสัทธังสุตวาอตัปปาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอตัปปานังเทวานังสัทธังสุตวาสุทัสสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงสุทัสสานัง สัทธังสุตวาสุทัสสีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงสุทัสสีนังเทวานังสัทธังสุตวาอากเนตกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตา อิสิปตเน เมกทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอาปติวัตติยังสมเนนวะพรหมเนนวะเทเว มาเลนวาภัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสเมนติ อิติหเตนะคะเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพรหมโลกาสัทโทอาโภกันชิอายัญจะทัสสหัสสีโลกธาตุสังกัม
สัมปกัม
ปิสัมปเวทิอัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุลาโหสิอติกามเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโคภควา นางอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทานโยอัญญาสิวัตโพโกนทานโยติอิติหิทังอายัต ทานญาสะอัญญาโกนทานโยตเววนา มัง อาโหสิ ติ